สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะโอ้ไม่เจอกันนานหลายวันเลยทีเดียวนะ
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้น
ว่ามาเจอหน้าพวกเราแบบนี้ครบเจ็ดคน
ใช่แล้ว
รายการ
vampfamily ใช่แล้วนะครับพบพวกเราเช่นเคยนะครับทุก ๆ สัปดาห์แบบนี้เลยครับวันเสาร์เวลาบ่ายสามโมงและวันอาทิตย์เวลาเก้าโมงแบบนี้นั่นเองครับ
ครับผมและเพื่อนๆ คนไหนเนี่ยอยากให้พวกเราทุกๆคนเนี่ยไปทำกิจกรรมที่ไหนก็ส่งมาบอกกันได้รายการนะทาง เอส เอ็ม เอส สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  นะฮะรวมถึง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ยู แชนแนล และยังมีช่องทางอื่นๆนะฮะ Twitter แล้วก็ ไอ จี แอท ยู แชนแนล อันเดอร์สกอร์ ที วี ครับ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสภาพซากพวกเราจะเป็นยังไงตอนจบงาน
ก็บอกก่อนว่าตอนนี้เป็นหน้าร้อนมากเพราะบรรยากาศเนี่ยร้อนเหลือเกิน
และสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของสงกรานต์อีกด้วย
ใช่แล้ว
ใครไปเที่ยวไหนอย่าลืมแชร์มาบอกด้วยละกันนะไม่แน่เนี่ยเราอาจจะไปเจอพวกคุณก็ได้
แต่ว่าวงบอกมีอีกหนึ่งที่นะครับที่อยู่ใกล้กรุงเทพเราก็อยากจะแนะนำมากๆเลยนะครับกับที่ไหนครับพี่ปน
Buddy Oriental Riverside พักแครนั่นเอง
เดี๋ยวครับพักพักเครดนี่มันคืออะไรครับ
คุณสำเนียงฝรั่งนะ
อ๋อ
พักเครด
พักเกรดผมรู้จักแต่ปากเกรดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ปังปอยครับพวกเราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยจะ
เดี๋ยวอย่าร้องไห้นะวันนี้พี่ขอ
ผมไม่กลัวแล้ววันนี้ไม่มีความสูงอย่างแน่นอน
อยู่บนเมื่อกี้ว่ายน้ำไม่แข็ง
อ่ะเดี๋ยวรอดูดีกว่าต้องบอกก่อนว่าที่นี่นะครับมีบรรยากาศที่ดีมากแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นไม่ไม่ร้อนมากเท่าไหร่เออไม่ร้อนเท่าไหร่
วันนี้ครับผมมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นครับเป็นสี่ผู้โชคดีกับกิจกรรม J Shopaholic นั่นเอง
You Channel ให้คุณได้ลุ้นเป็นสี่ผู้โชคดี ร่วมเดินทางสู่กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น กับกิจกรรม J Shopaholic ทริปสำหรับนักช็อปตัวจริง
ทริปนี้ เอ็ม ซี ดองจะพาชิมช็อปกันแบบจุใจแน่นอน เตรียมตัวกันไว้ให้ดีนะครับ
กติกาง่ายๆ เพียงส่งรูปถ่ายตัวคุณที่ฟินสุดๆ มาที่ เอ็ม เอ็ม เอส สี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดแปดแปด หรือทางแฟนเพจ You Channel หน้ากิจกรรม J Shopaholic ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบห้า เมษายนนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
กันไหมเยอะยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากรอบแรกเดี๋ยวจะคัดเหลือ ห้าสิบ ภาพถ่ายคือ ห้าสิบ คนก่อนนะครับ แล้วเราจะคัดเหลือ สี่ ผู้โชคดียังไงก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีนั่นเองครับอ่ะวันนี้พวกเรายังมีกิจกรรมเยอะมาก
เพราะว่าที่โรงแรมแห่งนี้ครับผมบอกได้เลยว่าห้องพักฮะคือไม่ธรรมดามากผมไปทำ research มาแล้ว
คุณไปทำอะไรมา
ไปทำ research เออ มันเป็นห้องสูทครับผม และมีเตียงสวีทด้วย
มีห้องสูทขึ้นไปนี่ใครไม่ได้แต่งตัวมาแต่งตัวได้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ออกคนละอย่าง
ตอนนี้รู้สึกอยากจะเข้าไปดูแล้วครับห้องมันเป็นสวยงามขนาดไหน
ไปดูกันเลยดีกว่า ไปครับ
ที่เธอได้รู้ว่าฉันนั้นรักเธอเพียงใด ต้องเจ็บปวดเธอกี่ครั้งมันก็ไม่เป็นไร สักวันเธอก็มองมาที่ฉันสักที Oh baby baby เธอน่ะทำให้ฉันหัวใจจะวาย Oh, oh, ฝันและความจริง
เอ๊ และตอนนี้นะพวกเราก็มาอยู่ในห้องพักเรียบร้อยแล้วนะฮะห้อง Pool Access นั่นเองนะครับต้องบอกว่าห้องที่นี่แหละดีมากๆเลย
ใช่
มีสองห้องนอนนะครับมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย
ถูกต้องครับ
รู้สึกดีจังเลยได้แช่น้ำ
จะได้พาสาวๆมา
ใช่ต้องบอกก่อนว่าที่นี่นะครับมีครบเลย มีเรื่องมีกิจกรรมไม่ว่าคุณจะพาใครมาก็ได้ ครอบครัวก็ได้ พาคนรู้ใจก็ได้ พาสัตว์เลี้ยงอย่างแพรมาก็ได้
จะบ้าเหรอผมก็ลงไปว่ายน้ำอย่างนี้หรอเออ เอาพี่แบงค์ทำเลยคนเดียวอ่ะ พี่พูดเองนะ พี่พูดเองนะว่าพร้อม
ใครจัดให้หน่อย
ไม่ต้องห่วงวันนี้เปียกแน่นอนเดี๋ยวรอดูดีกว่านะครับ แต่ว่าช่วงนี้ครับ God Message นะครับสำหรับคนไหนที่แบบมีคำถาม หรือว่าอยากจะถามอะไรพวกเราก็ได้ ทุกเรื่องเรายินดีที่จะตอบในช่วงนี้เลยครับ
เนี่ยมาเริ่มเลยดีกว่านะครับกับคำถามแรกมีอยู่ว่า สงกรานต์นี้อยากจะพาคนที่รักไปเที่ยวไหนนะครับผมแล้วก็เพราะอะไรไล่มาทีละคนเลยดีกว่าจากฝั่งนู้นครับพี่แบงค์ครับ
ครับผมของผมก็อยากจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปต่างประเทศฮะอยากจะไปที่แบบว่าหนาวๆมีหิมะอะไรอย่างนี้
คุณครับสงกรานต์นะครับผมคุณจะไปหิมะ
ต้องหนีร้อนไปเจอหนาวครับผมและที่สำคัญคือจะมอบความรักให้กับคุณพ่อคุณแม่ในวันครอบครัว
ทำไม ว้า
พี่ปุ่นพี่ปุ่นส่วนผมนะครับก็จะพาคุณพ่อคุณแม่กับป้ามานะครับแล้วก็เฮียนะครับไปเที่ยวเหมือนกันครับโดยจะพาไปนะครับที่แบบว่าสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับแล้วก็รักษาวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าไปแต่ปั๊บก็มีรดน้ำดำหัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ขอพรจากคุณพ่อคุณแม่อันนี้อันนี้ไม่ใช่พ่อแม่
และเสร็จและเสร็จหลังจากนั้นนะครับตอนเย็นนะครับ
หลังจากนั้นนะครับเราก็ถึงเวลากินข้าวบาร์บีคิวกัน
เป็นอย่างนี้นี่เอง
คนรักล่ะฮะ
ฮะ
แล้วคนรักล่ะ
คนรักก็พ่อแม่ผมไงครับ
คุณคุณอย่ามาคุณอย่าเลือกตัวเองมาพูดจะไม่ถึงคิว
อย่าอย่าอย่า
ไปพี่วินต่อ
ครับผมสำหรับของวินก็อาจจะพาไปที่ที่ชิลๆต่างจังหวัดใกล้ๆแบบเนี้ยนะครับไปเหมือนว่าใช้เวลาแบบว่าทำกิจกรรมร่วมกันอะไรเงี้ยครับอ่าเรียกว่าอาจจะไปกินข้าวนะฮะ
ในร่มหรือกลางแจ้ง
ทั้งสองอย่างเลยก็ดีแล้วกันนะแล้วกันนะครับเออ
นะครับ
ครับผมตัวละฮะ
ก็อยากจะพาคนที่รักไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วกัน
โอ้ย
เดี๋ยวคนที่รักชื่อว่าอะไรครับ
มีมีเตี่ยกับแม่
โอเค
คนต่อไป
อย่างผมใช่ไหมผมก็คือถ้าเกิดพูดถึงสงกรานต์นี่คือจะเป็นวันเกิดแม่ด้วยพอดี ใช่ก็คือจะพาใช่ครับเป็นเป็นอ่าวันวันวันที่ สิบสาม ครับผม ก็คือจะตรงวันเกิดแม่พอดีก็คือจะตอนเช้าน่าจะพาไปทำบุญก่อน แล้วก็ตอนกลางวันก็คืออาจจะพาไปกินข้าวตอนเย็นคือไปกินข้าวอีกรอบนึงแล้วก็หลังจากนั้นก็คืออาจจะกลับบ้านพร้อมคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วออกมาพร้อมใครแล้วออกมาพร้อมใครออกมาพร้อมใคร
ออกมาพร้อมพี่ชายอีกรอบนึงกัน
เออเออเออ
อ่ะพี่ทามเหรอ
พี่เหรอ ก็ที่นี่แหละที่บัดดี้นะครับที่บัดดี้ที่นี่นะครับบัดดี้ Oriental Riverside ปากเกร็ดนั่นเองต้องบอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของผมครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามีโรงแรมแล้วก็มีบรรยากาศดีๆแบบนี้อยู่ในกรุงเทพผมรู้สึกว่าเออมีสระว่ายน้ำด้วยมีกิจกรรมต่างๆ มีเครื่องเล่นต่างๆ แล้วที่สำคัญอาหารอร่อย
ถูกต้องครับ
อยากให้พาคนที่ใกล้ชิดครอบครัวมาที่นี่ด้วย
ถูกต้องใกล้บ้านผมด้วย
ใช่
นะคุณ
สำหรับผมเหรอฮะ ผมก็ในเมืองไทยเนี่ยแหละไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปแบบว่าต่างจังหวัดก็ได้
อ่าไปไหน
อย่างที่นี่ผมเมื่อกี้ผมก็คิดไว้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใกล้บ้านด้วย
อืม
และอีกอย่างเนี่ยเดินทางสะดวก
อืม
เพราะว่าใกล้บ้านเราก็เราจะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม
แล้วก็จะมีเวลาของครอบครัวมากขึ้น
อ๋อ อยู่ด้วยกันอยู่ห้องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็หมายถึงว่ามีเวลาครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับผมได้มีกิจกรรมทำนะฮะ
ใช่แล้วนี่ครับก็คือสถานที่ที่พวกเราจะทำกันในวันสงกรานต์นั่นเองนะครับข้อต่อไปเลยดีกว่าครับผู้หญิงเซ็กซี่
เริ่มที่พี่แบงค์ครับ
ในความคิดของแบงค์เป็นแบบไหน
ชอบคนขายาวครับผม เพราะว่าขายาวเนี่ยดูเซ็กซี่มาก
ยีราฟแล้ว
เออไม่ใช่คือแบบว่านางแบบอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ขายาวไงเวลาอยู่กับคนที่ขายาวเรารู้สึก อ่า
อ่ามันผมบ้าง ต้องช่วงสงกรานต์เข้าเทศกาลนิดนึงต้องเป็นผู้หญิงใส่เสื้อยืดแขนเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า เสื้อเสื้อกล้าม
เสื้อกล้าม
เสื้อกล้ามสายเดี่ยวอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย แล้วก็เปียกๆนิดหน่อยอะไรเงี้ย
แหม คุณถ้าเสื้อกล้ามสีขาวคุณก็เห็นหมดแล้วแหละงั้นน่ะถ้าเปียก
ก็เลย ต้องใส่เสื้ออีกชั้นหนึงดีแต่มันทำให้เห็นแบบว่าส่วนส่งผู้หญิงที่มันดูสะโอดสะองไงเฮ้ยนี่ใครฉีดน้ำมา
สะโอดสะอง
ใครใคร
ผู้หญิงที่หุ่นดีนะแล้วก็มีเสน่ห์แล้วกันฮะ
หน้าออก
มาเก็บการไม่ได้
แบบ
ครับผม
นี่น้ำออกหน้าแล้วเนี่ย
ร้อนร้อนเออเตรียมไปเล่นสงกรานต์ไงฮะก็มาแล้วล่ะหุ่นดีเซ็กซี่เลยนะครับ
ครับพี่ตูนล่ะครับ
อ่ะ
ผู้หญิงที่เซ็กซี่ใช่ไหม
ครับ
ต้องเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อย แล้วไม่ได้ตั้งใจจะเซ็กซี่บังเอิญเห็นช็อตเซ็กซี่อย่างเช่นแบบว่าที่แบบกำลังทำตัวเรียบร้อยๆนั่งพับเพียบหรืออะไรเงี้ยกำลังทำอะไรอยู่เงี้ย
เพียบด้วยนะ
เห็นหุ่นทรวดทรงอะไรเงี้ยเห็นแล้วแบบรู้สึกแบบว่าผู้หญิงนี้แบบ
เขาเซ็กซี่อ่า
กำลังขูดมะพร้าวอยู่หรือเปล่าคุณนั่งมะเพียบขนาดนี้
เดี๋ยวอ่ะ
อ่ะ
อ่ะของผมอะของผมก็คือจะเป็นอ่ะคือต้องเป็นคนที่แบบหน้าสวยๆ หน้าคมๆ ตาแบบชัดๆ จิกๆ หน่อยแบบนี้ ดูเซ็กซี่เซ็กซี่รวมไปถึงหุ่น ก็คือคนเป็นเป็นคนที่แบบมีหุ่นมีทรวดทรงเออมีปื๊ดลงมาเอวคออะไรอย่างงี้เออจะเป็นแบบนั้นมากกว่า
เดี๋ยวเมื่อกี้หน้าทางแบบนึกภาพไม่ค่อยออก
ไม่เรานึกภาพคือคือมีทีมมาทำอย่างนี้ไง
เดี๋ยว นั่นคืออะไรอะฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะมาไปไปของผมใช่ไหมหลาย ๆ คนตอบไปแล้ว ในในในมุมมองคล้ายๆกันผมขออยากเห็นดีกว่า
อยากเห็น
ยาวชนไทย
อ๋ออยากเห็นเยาวชน
ในปัจจุบันไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะเอาอย่างผู้หญิงก็ได้เพราะว่าบางทีคนเราถึงสงกรานต์ก็แบบหวังที่จะอยากเล่นสงกรานต์กับเพื่อน
อืม
จริงๆแล้วเป็นเทศกาลที่เป็นวันแห่งครอบครัวใหญ่ทุกคนแบบกลับไปหาครอบครัวอยู่กับครอบครัวได้มากที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามว่าอะไรนะถามว่าผู้หญิง
เขา สาวเซ็กซี่ของคุณ
ไม่ต้องคำถามเลยอ่ะ
คือเดี๋ยวเออคืออะไรวะ
เขาว่าเซ็กซี่ของผมเนี่ยคือคนที่แบบกตัญญู
แถไปเรื่อยแถไปเรื่อย
โอ้ยนี่
ข้างนะครับมังกร
พังหมดแล้วเนี่ย
รู้ไหมรู้เปล่า
ผมว่าสุดท้ายของผมเนี่ยจะคล้ายพี่ญี่ปุ่นนิดนึงก็คือจะเป็นคนใส่เสื้อสีขาวนะ แต่ไม่ต้องถึงกับกล้ามมาก เพราะว่า
ไม่ต้องมีกล้ามมาก
ไม่ใช่
ไม่ต้อง
กล้าม
อ๋อไม่ต้องกล้ามมากคือใส่เสื้อยืดก็ได้ แล้วมัดพี่แบ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอท่าขอท่าหน่อยขอท่าหน่อยขอท่าอีกที
แบบว่ากำลังผูกข้างๆอยู่นะ
เดี๋ยวคุณแล้วแล้วแล้วถ้าคุณเจออย่างเงี้ยมาแบบเนี้ยคุณคุณรู้สึกไง
เดินกลับบ้านแล้วไม่เดิน เซ็กซี่อีกแบบนึงแต่ว่าชอบใสๆคือไม่ใช่สเปคนะ
อ่า
จริงๆแต่ใฝ่ฝัน
เออ
เดี๋ยวผมลองสรุปสเปคบางปอนให้ฟังแล้วกันนะครับ
ทำไมครับ
ต้องมีกล้าม
เออ
มีกล้ามแล้วต้องมี
แล้วก็ต้องท่านี้
ท่านี้
อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาเล่นเกมแล้วนะครับก่อนอื่นตอนนี้เปลี่ยนเสื้อเลยดีกว่าครับ
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อเปลี่ยนบนเปลี่ยนบน
ไปเปลี่ยนในห้อง
พูดดีกว่าในช่วงหน้าจะมาดูดีกว่าว่าพวกเราใส่ชุดอะไร
ใช่แล้วเจอกันช่วงหน้าครับ
ฉันต้องการเธอ